จิตโยมจะสงบชีวิตจะก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน นี้ ให้ทำสมาธิให้มาก เห็นการเกิดดับ นะทำแค่นี้พอแล้วศีลห้าให้บริบูรณ์มากที่สุด นะ แล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วโยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลย นะยศตำแหน่งมาเองเอกลาภปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมดนะ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อย หนี้สินก็จะหมดไปนะ เงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทำสมาธิมากๆอย่างน้อย โยมทำก่อนวันละ5นาทีก็ได้เริ่ม5นาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่ง ปั๊บต่อไปเนี่ยโยมขยับไป5นาทีเช้าเย็น นะ ต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเช้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จก่อนเข้าทำงานก็5นาทีนั่งที่โต๊ะทำงานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ <coughs> นะ ต่อไป เดือนที่3เดือนที่4เดือนที่5โยมขยับเป็น10นาทีก็ได้ไม่ต้องเยอะนะหรือ5นาทีให้ถี่ๆขึ้นนะต่อไปเนี่ยโยมนั่งได้นานเอง นะแล้วได้ประโยชน์มาก จะเอาไปใช้งานได้ทุกเรื่องเลย
ทีนี้มรรควิธีที่เราจะทำเพื่อความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิต พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอหวังความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหรือว่าปรารถนาสิ่งใดต้องการให้สำเร็จตามความปรารถนาพุทธเจ้าบอกให้เธอทำ4อย่าง 1. ทำศีลให้บริบูรณ์ 2. เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน นะ 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญากลาวัตงอกงามทำ4อย่างเท่านี้ ปรารถนาอะไรจะสำเร็จหมด นั้นฆราวาสเราก็ศีลห้า ไม่เหินห่างจากฌานยากไหม พุทธเจ้าก็บอกว่า แค่รู้ลมหายใจชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ได้แล้ว บอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่ขอน้อยๆก็ขอลัดนิ้วมือเดียว นั้นโยมแค่นั่งรู้ลมหายใจเนี่ย วันละ5นาทีก็ได้ก่อนนอนหรือตื่นนอนมา5นาที นะกลางวันก่อนจะเข้างานนะอีกสัก5นาทีเพราะพระเจ้าแนะนำให้ทำสมาธิเช้ากลางวันเย็นนะโยมทำวันละ3เวลา วันละนิดหนึ่งก็ได้ และโยมทำสม่ำเสมออย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน กรรมหมดไปได้ เข้าถึงความไม่ตายได้ แก้ได้ทุกเรื่องและปรารถนาอะไรในทางโลกเธอจะได้สำเร็จตามนั้น นะ การประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนาอย่างที่3คืออะไรคือการเห็นความไม่เที่ยงโยมต้องหมั่นเห็นความไม่เที่ยงอยู่บ่อยๆนะ เห็นทุกอย่างแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนหมดนะ อย่างที่สี่ พระองค์บอกว่าให้สุญญากรวัตงอกงาม ก็คือให้วิเวกหลีกเร้นบ้าง เรือนว่างโคนไม้ท้องถ้ำเสงื้อมผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลองฟัง นะสถานที่วิเวกเนี่ยให้เราเข้าไป นะทำสมาธิภาวนา เรือนว่างเท่าที่บ้านเราก็ได้ที่ว่างจากผู้คนในห้องนั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองพอแล้ว นะ5 นาที10 นาทีใครมีเวลามากกว่านั้นก็เอา ไม่ต้องไปตั้งเป้าเยอะๆเดี๋ยวพอตั้งเป้าเยอะๆโอ้นั่งสักชั่วโมงโอ้นี่ติดธุระไม่มีเวลาอะไรพอดีเลยไม่ได้ทำสรุปแล้วไม่ได้ทำเอาขอน้อยๆแล้วกัน นะนิดเดียวมันจะได้ไม่เปลืองเวลาเรามากนะ และจริงๆเรื่อง ของจิตเนี่ยถ้าโยมสามารถนั่งสมาธิเข้าไปได้ถึงระดับฌานที่สี่พระองค์บอกว่าสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกโยมจะรู้เรื่องระบบโลกธาตุทั้งหมดเลย นะ อย่างถ้าเราไปดูภาพจักรวาลนะ องค์การนาซาก็ถ่ายภาพนี้มาให้หลายคนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วก็ได้ ภาพกาแล็กซี่ชนกันเคยเห็นไหม อันนี้กาแล็กซี่ชนกัน แต่ก่อนเราไม่เคย นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยทราบว่าเอ๊ะ มันมีการเคลื่อนนะพอเอา กล้องส่องดูดาวออกไปนอกโลกได้นะกับกระสวยอวกาศเข้าไปที่สถานีอวกาศโอ้โหเจอกาแล็กซี่อีกมากมายมหาศาล นับไม่ถ้วนเลยนะ และทำให้รู้ว่ากาแล็กซี่ก็หมุนวนในกาแล็กซี่ด้วยกันเองมีระบบของกลุ่มกาแล็กซี่ที่หมุนวนในกาแล็กซี่กลุ่มของกาแล็กซี่ด้วยกันเอง และแต่ก่อนก็เคยมีนักวิทยาศาสตร์สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้กาแล็กซี่เนี่ยมันเหมือนพุ่งกระจายไป แต่ละกาแล็กซี่เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วแบบเท่าแสงอย่างเงี้ย เราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเอ๊ะแล้วมันไม่ชนกันบ้างเหรอไปเจอภาพที่ชนกันจนได้ภาพนี้อยู่ห่างจากโลกเนี่ย 1.1 ล้านปีแสง แสงเดินทาง 1.1 ล้านปีโอ้โหนะไกลมากนะ เพราะนั้น จริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ย อธิบายเรื่องระบบโลกธาตุนี้ไว้เนี่ยบอกว่า ระบบจักรวาลเนี่ยจะแบ่งเป็น3ระดับนะ อาศัยการคำนวณจาก แสงดวงอาทิตย์บอกดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงไปได้ไกลสุดเท่าใดทวีขึ้นไปอีก 1,000 เท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ นะ และทวีขึ้นไปอีก 1,000 เท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ นะ พระองค์เรียกอย่างนี้ นะอานนท์ นะ เนี่ยดวงอาทิตย์ส่องแสงรัศมีแผ่ส่องไปทั่วทิศมีประมาณเท่าใดนะโลกมีจำนวนเท่านั้นนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เรียกสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันเรียกว่าทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณโดยส่วนพันเรียกว่าติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุ ไปทางจิต นักวิทยาศาสตร์ก็มองไม่ถึงนะเพราะว่ามันไกลมาก เคยมี ฤาษีตนหนึ่งพยายามจะไปให้สุดเลยด้วยอำนาจฤทธิ์นะ เหาะไปด้วย <coughs> อำนาจฤทธิ์ของตนเอง ไม่กินไม่นอนไม่ขับถ่ายตลอด100 ปีจนตาย ตายคาเหาะเลยนะเลยไปเกิดเป็นเทวดา และมาฟัง ธรรมะพุทธเจ้าว่าที่สุดของโลกธาตุเนี่ยไม่สามารถถึงได้ด้วยการไป เทวดา ตนนี้ก็เลยสรรเสริญพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพูดถูกเลย เขาเคยเป็นฤาษีแล้วเหาะไปตลอดทั้ง100 ปียังไม่สุดขอบโลกเลย ยังหาขอบจักรวาลไม่ได้ นั้นไม่มีทางเลยที่เราจะไปหาสุดขอบของจักรวาล หาไม่ได้นะ เพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าที่ซึ่งสัตว์อันไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติใครๆไม่อาจถึงที่สุดโลกแห่งนั้นได้ด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองเนี่ยเป็นที่ออกของโลกพระองค์ได้บัญญัติโลกเหตุเกิดความดับและวิธีดับนะ นั้นถ้าเราจะเข้าถึงความไม่ตายโยมต้องกลับเข้ามาในร่างกายนี้ต้องมาเข้ามาศึกษากายจิตอารมณ์ ว่ามันทำงานสัมพันธ์กันยังไง เพราะฉะนั้นในความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะมี5ธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมี5ธาตุนี้ ใน5ธาตุนี้เนี่ยวิญญาณจะเป็นตัวเข้าไปรู้ในรูปในเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยปั๊บหลุดจากลมเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกข์เห็นไหมพระเจ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันสังเกตจิตว่าเป็นยังไงนั้นจิตพระเจ้าก็เคลื่อนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาแต่พระเจ้าไม่นั่งรำคาญอย่างเรา พระเจ้าเกิดปัญญาบัญญัติได้ว่าถ้ามันหลุดจากลมไปแล้วมันไปธาตุอะไรบ้างบัญญัติอ๋อมันไปเวทนาอ๋อมันไปสัญญาอ๋อมันไปสังขารอ๋อมันมารูป บัญญัติว่าสี่ธาตุนี้คือวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เห็นนะ และเวลามันไปเนี่ยมันไปได้ทีละสองธาตุไหมไม่ได้มันไปได้ทีละธาตุเดียว เพราะนั้นจึงบัญญัติจิตรับรู้ได้ทีละธาตุแต่มันอาศัยความเร็ว และเราไม่รู้สึกเลยว่ามันสะดุดเวลาเราเปลี่ยนความรู้ นะทั้งที่มันเป็นจิตคนละดวงกัน เพราะฉะนั้นวิญญาณที่ไปรับรู้กายเรารับรู้อารมณ์อื่นเนี่ยเป็นวิญญาณคนละดวงกันหมด สาติเกวัตบุตรภิกษุในครั้งพุทธกาล มีความเห็นว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับเราทุกวันนี้เราบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไงจริงๆคำนี้เป็นคำที่ผิด นะ พระเจ้าเรียกสาติมาว่าสาติใครเคยสอนเธอ เราเคยสอนเธอไหมแก่ใครเมื่อไหร่ไหนพูดมาสิสาติตอบไม่ได้ นะ พระเจ้าสั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมด บอกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีพระตอบเลย ตถาคตบอกว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือคือวิญญาณเนี่ยเกิดดับตลอดเกิดเพราะเหตุปัจจัย นะ พระเจ้ายังว่าสาติเป็นโมฆะบุรุษ นะ จะไล่ออกจากความเป็นภิกษุเลยถามภิกษุว่าภิกษุสาติเนี่ยยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ นะ เนี่ยเพราะความเห็นผิดนะ แต่นี่โยมอาจจะสงสัยว่า แล้วใครมันจำบุพกรรมต่างๆไปอ่ะก็พระเจ้าก็ยังเคยบอกพระชาติท่านแต่ก่อนเนี่ยท่านเกิดเป็นเวสสันดรบ้างเกิดเป็นนั้นเป็นนี้บ้าง สิ่งนี้ก็คือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มีสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ยังมีอวิชชาอยู่เนี่ยเข้ามายึดถือขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ แล้วก็เกิดตายไปกับขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ นะ พระองค์จึงบอกว่าถ้าเรามีอุปทานในขันธ์ห้าเมื่อรูปตายเราจะตายไปตามรูปเมื่อวิญญาณดับเราจะดับไปตามวิญญาณเมื่อเวทนาสัญญาสังขารดับเราจะดับไปตามมัน เพราะเราไปยึดของเกิดของตาย จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีสภาวะธรรมคือความไม่ตายเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เราเข้าไม่ถึงมัน นะเพราะเราไปพอใจของเกิดของตายห้าอย่างนี้คือขันธ์ห้า วิธีในการ แยกสิ่งเหล่านี้คือเราต้องมองเห็นการเกิดการดับ เปรียบเหมือนอย่างนี้ นะ <coughs> กระดาษกัน เปรียบเหมือนว่า นะ <coughs> พระองค์บอกสาวกว่า เธอเห็นเลกวัต ที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม นะสาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึก <coughs> เป็นเพราะอะไร สาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกถูกต้อง ทำยังไงเราจะมองขันธ์ทั้งห้าว่ามันไม่ใช่เราอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า ใครสักคนหนึ่งในห้องนี้ถูกลากไปเผาเหลือแต่ขี้เถ้า นะ แล้วโยมเนี่ยมองเห็นเขาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายไปเหลือขี้เถ้าแสดงว่าโยมกับเขาไม่ใช่ตัวเดียวกันจริงไหม เพราะถ้าโยมเป็นตัวเขาโยมจะไม่เห็นขี้เถ้าตัวเองใช่ไหม นี่เป็นมุมที่แยบคายมากที่ไม่มีใครในโลกเห็นเลยว่าถ้าเราเนี่ยสังเกตสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป <coughs> จะเกิดปัญญาว่าเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเป็นคนละตัวกัน เนี่ยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทำให้พระเจ้าเนี่ย เข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรม แต่สิ่งที่ พระเจ้าให้สังเกตมันไม่ใช่กิ่งไม้ใบไม้หรืออะไรมันคือขันธ์ห้ามันคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา พระองค์จึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน โยมจะเอาชนะความตายได้การตายของเราครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เห็นไหม ในสังสารวัฏที่ยาวไกลเกิดตายเกิดตายมาตลอดคนเกิดแล้วไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากเจ็บนะป่วยก็กินยากันทุกคนเพราะไม่อยากตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีแก้ความตาย โยมต้องเห็นเวลาสุขเกิดขึ้นดับไปปุ๊บต้องเฝ้าดูให้ดีทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปุ๊บเฝ้าดูให้ดี สัญญาความจำเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารเกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับอะไรเกิดดับในจิตโยมต้องไปเฝ้าดู จากนั้นโยมจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่มันไม่เกิดไม่ดับที่มันเฝ้าดูทุกอย่างเกิดดับแต่ตัวมันไม่ได้เกิดดับไปด้วย เวลาสุขดับไปโยมก็รู้ว่าสุขดับไปแสดงว่าสุขกับเราไม่ใช่อันเดียวกัน แต่คนทั้งหลายจะบอกว่านี่ฉันสุขเธอสุขฉันทุกข์เธอทุกข์เห็นไหมมีความทุกข์คิดว่าทุกข์ฉันโดดตึกฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เห็นไหมเพราะคิดว่าเป็นความทุกข์ฉันเป็นความเข้าใจผิดนะเรียกอวิชชา นะ <coughs> นั้นสิ่งนี้เราเลยต้องมาฝึกไง เราฝึกรักษาศีล ทำสมาธิเจริญปัญญาก็เพื่อให้เห็นตัวนี้เท่านั้นเองให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ นั้นเนี่ยเป้าหมาย ในคำสอนของพระศาสดาก็อยากให้เข้าใจว่าเพื่อให้เข้าถึงจุดนี้ คือไม่ต้องตายต่อไป นะ และการกระทำตรงนี้จะเป็นเหตุให้ชีวิตทางโลกของเรามีแต่ความเจริญ เพราะเหตุของความเจริญอย่างที่บอก4อย่างศีลดีไม่ห่างจากฌานคือสมาธิดี มีปัญญามีวิปัสสนาญาณเห็นเกิดดับแล้วก็ให้สุญญาคารวัตงอกงาม และตัวสมาธิ8ระดับแรกที่พระเจ้าบัญญัติตั้งแต่ปฐมฌานถึงเนวสัญญาเนี่ยนะ ระดับที่9ไม่เอาเอาแค่8ระดับ เป็นสมาธิที่เมื่อใครทำแล้วคนนั้นเนี่ย กรรมตรงนี้จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันทันที ไม่รอไปส่งผลที่อื่น นั้นถ้าโยมต้องการ ความเจริญ ในชีวิตให้รวดเร็วทันในปัจจุบันโยมนั่งสมาธิเยอะๆและตั้งจิตปรารถนาเอา นะกรรมตรงนี้จะส่งผลให้โยมในปัจจุบันทันที โยมจะสังเกตได้เลยว่าชีวิตเราปัญหาอุปสรรคจะน้อยลงไป นะ มีปัญหาอะไรก็แก้ง่ายลุล่วงไปได้ง่ายนะเอกลาภปัจจัยจะเข้ามา มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้น นะ อันนี้ลองใช้ภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าดูนะ ดีมากเลยนะ ก็อยากให้ <coughs> พวกเราได้ทราบเข้าใจตรงนี้ และเครื่องตรวจสอบความ ก้าวหน้าหรือไม่เนี่ยพระเจ้าให้เอาความเร็วในการทิ้งอารมณ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าเราเนี่ยทิ้งอารมณ์ได้ไวขนาดไหน และเป้าหมายพระเจ้าให้ตั้งเป้าคือกระพริบตาเดียวถ้าโยมทิ้งอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาพระเจ้าเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นั้นวิธีที่อาตมาแนะนำให้โยมทำตามที่พระศาสดาแนะนำก็คือเจริญอานาปานสติ หรือกายคตาสติ ไม่ได้ทำอะไรรู้ลมหายใจเข้าไว้ ถ้าเคลื่อนไหวอิริยาบถให้รู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถถ้าโยมทำงานให้ตั้งใจทำงานกวาดบ้านรู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถแค่นี้ตั้งใจทำงานนะจิตเคลื่อนออกจากงานปุ๊บรีบละกลับมาอยู่การทำงานกำลังกวาดบ้านเนี่ยปุ๊บจิตเคลื่อนไปแล้วรีบทิ้งให้รู้การกวาดบ้านกวาดให้ดีทำงานตรงนี้ให้ดีแค่นี้ชื่อว่าเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้วนะ จากนั้นเนี่ยพอจิตหลุดไปทำยังไงละนันทิคือความเผลอให้ละความเผลอแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบัน <coughs> ทำแค่นี้นะหลักการมีแค่นี้ไม่ซับซ้อนอะไร ตรวจวัดความก้าวหน้าได้ไงแต่ก่อนเคยพอใจไม่พอใจแล้วทิ้งยากเดี๋ยวนี้ทิ้งได้เร็วขึ้น นั่นน่ะคือตัววัดความก้าวหน้าพุทธเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ นั้นตั้งเป้ากระพริบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วหรือเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟ้าเดียวต้องหายไป นะ จากนั้นผลของการปฏิบัติวัดที่ คุณธรรมโสดาบันที่บอกให้แล้ว นั่งสมาธิภาวนาไปทั้งหมดกลับมาดูศีลห้าเราบริบูรณ์หรือยังใช่ไหมแค่นั้นเองแล้วก็หวั่นไหวไหมในพระรัตนตรัยถ้าเราไม่หวั่นไหวศีลห้าบริบูรณ์ พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว โสดาบันมีประโยชน์อย่างไร โยมไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตอีกต่อไปและเกิดอีกไม่เกิน7ชาติจะได้เป็นพระอรหันต์แน่นอน นะ ความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำกระบวนการของจิตจะค่อยๆเคลื่อนไปเองพุทธเจ้าเรียกว่าเธอจะลาดเอียงโน้มเอียงเทเอียงไปสู่นิพพานมันจะค่อยๆเป็นไปของมันเองคือประกัน 100% ว่าโยมได้นิพพานแน่นอน เพราะนั้นบันไดขั้นแรกอยากให้โยมได้โสดาบันก่อนก่อนตายชาตินี้ต้องได้โสดาบันตั้งเป้าไว้เลย นะ ศีลห้าเราต้องบริบูรณ์และเราต้องไม่หวั่นไหวในคำสอนพระศาสดาแค่นี้สองอย่างโสดาบันแล้วนะ ง่ายๆ ก็คงจะได้ข้อมูลกันพอสมควรทำแค่นี้ชีวิตเจริญแน่นอนการทำงานดีแน่นอนดีทั้งทางโลกทางธรรมได้ทั้งสองอย่าง ทีนี้มีใครสงสัยอะไรสักถามเชิญได้มีไหม
อาจารย์ครับจากที่ อาจารย์หลายๆท่านที่ได้มีโอกาสได้มา
อือฮึ
สอนฆราวาสนะครับโดยใช้วิธีการสอนแบบต่างๆ
อ่าฮะ
ซึ่งมัน ดูเหมือนว่าก็แสดงว่ามันเป็นการแนวโน้มที่ออกจาก พระพุทธวจนะของ ไปใช่ไหมครับและที่วิทยาสอนเหมือนกับว่าให้เราได้เข้าถึงโดยการใช้วิธีการแบบง่ายๆด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ เราเองควรจะต้อง
เคารพและเชื่อถือตรงนั้นยังไงบ้างไหมครับ
หมายถึงอาจารย์ท่านอื่นอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
ใช่ครับที่เวลาอย่างก็มี
อ่าฮะ
หลายๆรูปที่ใช่ไหมครับที่จะ
อ่าฮะ สอนไม่ตรง
ไปเทศนะครับแล้วก็ไปเทศอะไรต่างซึ่งเหมือนว่าจะเทศแล้วใช้
อ่าฮะ
รูปแบบง่ายๆด้วยและทำให้เข้าใจง่ายๆพวกนี้ครับพวกนี้เองเหมือนกับว่ามันเป็นการผิดจาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พุทธวจนะอะไรไปขนาดไหนยังไงบ้างนะครับ
แน่นอนผิดแน่นอน เพราะว่าพระไม่มีสิทธิ์พูดเองเลย พระไปเทศตลกโปกฮาสนุกสนานหรือทำให้แบบว่าชักจูงคนอะไรต่ออะไร แต่งเติมบทพระชนะไหมแต่งเติม นะ พระขับทำเสียงยาวผู้เจ้าปรับอาบัติ นะพระเนี่ยกรอบเยอะมากศีล 2,000 กว่าข้อโยม เดินไกวแขนเอาผ้าโพกหัวสายตาไม่ทอดลงต่ำมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านไหมนะ ทานอาหารกระพุ้งแก้มตุยไหมปากมีคำข้าวพูดไหมฉันเลียมือเลียบาทเลียริมฝีปากหรือเปล่าโอ้โหศีลยุบยิบเลยโยมนะ เยอะมาก เพราะนั้นพระไม่รักษาวินัยตัวเองธรรมะก็ไม่ได้ วินัยมีมลทินธรรมะก็มีมลทินธรรมมีมลทินวินัยมีมลทิน ผู้เช่าบัญญัติห้ามพระรับเงินทองพระรับเงินทองกันเต็มประเทศเลย เห็นไหม ทำไงดีผู้เช่าบัญญัติห้ามพระปลุกเสกเลขยันต์พระทำกันเต็มเลยทั่วประเทศ เป็นเพราะพระไม่มีหิริโอตตัปปะในคำสอนของศาสดาตัวเอง นี่แหละ เพราะนั้นเราต้องสอนให้พระเนี่ยกลับไปหาคำศาสดาตัวเองและต้องชัดเจนว่าศาสนาแผ่ไพศาลไปทั่วโลกได้เพราะคำศาสดาไม่ใช่คำของคุณ ใช่ไหม เราคิดว่าโอ้อันนี้จะจูงคนเข้ามาได้ไม่ได้ข้อมูลผิด เข้ามาได้แต่ได้ข้อมูลผิดแล้วก็มองศาสนาไปอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างเนี้ย ทำไมพระเจ้าสามารถทำให้ศาสนาแผ่ไพศาลไปทั่วโลกได้ โดยที่มีแต่คำตถาคตเท่านั้น นี่ไง อย่างนี้ต่างหาก นั้นพระทุกองค์ต้องช่วยกันกลับมาหาคำพระเจ้าไม่งั้นเวลาโยมคุยธรรมะกันเธอสายไหนฉันสายนี้เธอสายนั้นโอ้สายเต็มไปหมดเลย ศาสนาพุทธมันมีหลายศาสดาหรือไงมันหลายสายเหลือเกินเห็นไหม เนี่ย มันเลยงงกันไปหมดนะ
ครับมีคนฝากมาถามพระอาจารย์ ว่าเวลาเรานั่งสมาธิพระอาจารย์นั่งนานๆตัวมีโยกอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรบ้างไหมครับ หมายถึงว่านั่งแล้วโยกถูกไหมง่วงก่อน นั่งนานๆรู้สึกไหมครับว่าโอเคเราต้องสมาธิแล้วมันโยกอะไรเงี้ยครับ
สงสัยจะง่วง เพราะว่าถ้าจิตเป็นสมาธิกายจะไม่ไหวโคลง ลองไปดูที่พระศาสดาบอกว่า ถ้าจิตไหวโคลงกายจะไหวโคลง นะจิตไม่ไหวโคลงกายจะไม่ไหวโคลงแสดงว่าจิตไม่นิ่ง นะ นี่พระเจ้าบอกเรื่องนี้อยู่แล้วนะ ภิกษุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตามความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามย่อมมีไม่ได้เพราะการเจริญธรรมให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ เป็นไปไม่ได้ถ้าจิตนิ่งแล้วกายจะไหวโคลงแสดงว่าจิตเธอไหวโคลงเห็นไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหม
กราบนมัสการค่ะจะขอถามนะคะเพราะปกติเนี่ยถ้าเราทำอานาปานสติเนี่ยมันควรจะอยู่ในท่าสมาธิใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
พระเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ดู อยู่ในภายในร่างกายของตัวเองนะคะก็ตามดูจิตบ้างก็ยังเห็นอารมณ์ที่มันพุ่งขึ้นพุ่งลงหรือจิตที่มันลอยออกไปอยู่เสมอนะคะทีนี้เราจะทำยังไงให้มันพัฒนาขึ้นไปกว่านี้หรือก้าวหน้ากว่านี้เพราะทุกวันนี้ก็ตามดูตลอดเวลาแต่ว่ามันก็คือยังดูอยู่อย่างนี้ตลอดไปอะค่ะท่านพระอาจารย์
ก็โยมไม่เอาที่พระเจ้าตรัสไว้อะเครื่องวัดความก้าวหน้า โยมต้องดูว่าโยมทิ้งอารมณ์ได้เร็วไหม ก็ทุกวันนี้จิตมันก็เคลื่อน โยมจะไปทำยังไงเพราะจิตจะต้องเคลื่อนอยู่ตลอด นะแต่มันเคลื่อนไปแล้วโยมรู้ตัวเร็วไหมล่ะ พอรู้ลมหายใจอยู่เคลื่อนไปคิดตั้งอดีตหายไปครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ โยมต้องหดให้ลดลงมา เหลือ10 นาทีเหลือ5 นาทีเหลือ3 2 1ใครเหลือวินาทีเดียวหรือดีดนิ้วหรือกระพริบตาผู้เจ้าชมนะ เธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ
ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าเราต้องฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะดูจิตดูกายของเราไปเรื่อยๆ
ดูไปเรื่อยๆแล้วตรวจวัดว่าทิ้งอารมณ์ได้เร็วขึ้นไหม
ค่ะ
อย่าหนีหลักการพุทธเจ้าสิทิ้งอารมณ์เร็วกว่าเดิมไหมเร็วกว่าเดิมใช้ได้แล้ว
ค่ะทีนี้มีเคยฟังพระอาจารย์บางท่านบอกว่าให้เราดูเห็นจิตที่มันสมมติว่าอย่างเรามีอารมณ์โกรธให้ตามดูไปจนถึงที่สุดมันใช่อันเดียวกันไหมคะ
มีพระสูตรไหมล่ะมีพระสูตรไหม มีไหม
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีพูดเอง
ค่ะ
อาจารย์ชอบพูดเองเนี่ยมีแต่อาจารย์นั้นพูดอาจารย์นี้พูดไม่เห็นโยมยกพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้
ค่ะ
และพระก็ไม่ยกตถาคตพูดอย่างนี้พระไม่ยกคำศาสดาตัวเองแล้วพูดเองพูดเองหมดเลยแล้วก็ไปพูดขัดกับพระศาสดา อาตมาถึงทำหนังสือตรงนี้ให้ไง <coughs> เนี่ยดูจิตเนี่ยโยม
ค่ะ
เคยอ่านไหมล่ะศาสดาตัวเองสอนยังไง
อย่าง อืม
ดูจิตแล้วอย่าไหลตามไปการไหลตามเรียกจิตเธอมีสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ผู้มีความเพลินเรียกว่ามีอุปทานภิกษุผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้ ชัดเจน60กว่าพระสูตรสอนรับกันหมดเลยไม่เคยสอนให้ไหลตามอารมณ์ไปเลยเห็นไหมว่าพูดขัดกับศาสดาตกลงใครต้องเปลี่ยนศาสดาเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
อาจารย์เปลี่ยนเอานะ ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็สรุปว่าเราดูที่การละได้
ถูกต้องถูกต้อง
รวดเร็วนะคะ ขอบพระคุณนะคะอันนี้ตามหาคำตอบนี้มานานแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์ตอบนะพระพุทธเจ้าตอบ เดี๋ยวอาจารย์คึกฤทธิ์จะไปนั่งเถียงกับเขานะ